คือขึ้นสูงมากเลยนะครับ ต้องแหงนดูนะครับ แล้วก็หายเข้าไปในอากาศนะครับ เป็นลูกไฟแดงสีชมพู ลูกใหญ่นะครับ ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าอยากจะบันทึกไว้ และนำมาเผยแพร่เพื่อเป็นหลักฐานต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับ พระจันทร์ก็เริ่มลอยเด่นขึ้นมานะครับ ประมาณ สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาครับ บั้งไฟลูกแรกได้ลอยขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ลูกสีชมพูลอยแล้วก็หายเข้าไปในอากาศ ลอยขึ้นเหนือน้ำโขงนะครับ นี่ครับ ลูกที่สองถ่ายไม่ทันนะครับ ได้จะเห็นแวบๆนะครับ ขึ้นไม่ไกลจากระดับสายตานะครับ จากลำน้ำโขงอย่างแน่นอนครับ ซึ่งการบันทึกภาพนั้นก็ค่อนข้างยากนะครับ มาดูภาพที่บันทึกได้ครับ นี่ครับ เป็นลูกไฟสีแดงอมชมพูนะครับ สาเหตุที่ลูกขยับนี่หมายถึงกล้องส่ายเข้าไปเก็บภาพนะครับ มาดูลูกนี้ครับ ลอยขึ้น ลอยขึ้น แล้วก็หายวับไปหลังจากนั้นนะครับจะเห็นว่าลูกไฟลอยเหนือระดับลำน้ำโขงและสูงขึ้นไปค่อนข้างมากนะครับ นี่คือระดับพื้นของฝั่งประเทศลาวนะครับ และก็คือพื้นระดับน้ำของลำน้ำโขงนะครับ ประทัดและพลุไม่สามารถจุดได้สูงขนาดนั้นนะครับ นี่เรือไฟก็กำลังไหลลอยไปเรื่อยๆตามลำน้ำโขงนะครับ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะครับ จึงเป็นความเชื่อและเป็นที่เล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน นี่ครับมาดูภาพนิ่งๆนะครับ ระดับลูกไฟนะครับ ระดับแม่น้ำโขงและฝั่งประเทศลาวนะครับ สูงมากนะครับ ลูกไฟที่ลอยขึ้นไปนะครับ และก็เป็นลูกสีแดงอมชมพู แล้วก็หายเข้าไปในอากาศนะครับ ซึ่งทุกคนก็ต่างยอมรับในความมหัศจรรย์และก็อยากจะพิสูจน์จนถึงปัจจุบันนี้ครับ